เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะให้ดูของแถมที่ได้มาจากสายการบินอิมิเรตนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ นี่ค่ะก็เป็นสมุดระบายสีนะคะ แล้วก็เป็นสีนะคะ นี่เป็นสมุดแบบนี้นะคะ น่ารักมุ้งมิ้งopen open อ่ะ เย้ ก็จะแบบออกแบบให้เด็กๆแบบระบายสีนะคะ เกี่ยวกับอะไรของเขานะคะ นี่ It's Australia. Snap, snap, snap. What is this? What is this? What is this? Crocodile. Oh. If you see crocodile, don't forget to scream. อ่ะ William scream, scream. นี่ค่ะ เดี๋ยวเอากล่องให้ดูกล่องมันอยู่ตรงไหนนะ กล่องนี้ค่ะ น่ารัก เดี๋ยวให้ดูข้างหน้า นี่ มุ้งมิ้งนะคะ รอบนี้คือแบบได้แต่ของน่ารักน่ารักนะคะ คือแบบโอ้ย น่ารักมากๆเลยใครที่แบบว่าบินกับเด็กน้อยนะคะ ก็จะได้ของแบบนี้นะคะ สำหรับเอนเตอร์เทนเด็กน้อยเนาะ บนเครื่องบิน